กลับมาพบกับรายการ The Tips ทิปดีๆ ของคนรักดนตรี วันนี้ก็ยังคงเป็นทิปดีๆ เรื่องของดนตรีกันอยู่นะครับ งั้นตอนนี้เราไปชมทิปดนตรีดีๆ กันต่อเลยครับ
หลังจากนั้นเรียนเสร็จสรรพเรียบร้อยออกมาทำก็ยังยังไม่ได้ทำอาชีพเขียนเพลง ไปทำรายการทีวีไอ้ทำละครก่อน ก็ลองไปสมัครไปลองทำก็เขาเขาให้เป็น art director ของกองถ่ายออกกองถ่าย นัดกองแปดโมงเช้าเลิกกองตีสาม นัดกองหกโมงเช้าเลิกกองสี่ทุ่มนัดทุกวันอย่างนี้ตลอดเวลา แล้วเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะไม่น่าจะใช่ละไม่น่าจะใช่สิ่งที่เราอยากทำก็เบนเข็มมาทำรายการทีวีมาทำกับครูช่างอาจารย์ชมคันจันเรือง อันนี้เริ่มเริ่มถูกใจเพราะว่าชอบครูช่างมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเอ้ยครูช่างนี่เก่งเรื่องละคร เริ่มหัดตัดต่อ เริ่มหัดถ่าย ถ่ายกล้อง วันดีคืนดีครูช่างก็บอกอยากเขียนบทไหมสอนเขียนบทให้ ชื่อรายการบันทึกคนเดินทางเกี่ยวกับเรื่อง มนุษยวิทยาหรือโบราณคดีอย่างเงี้ย เป็นคนเขียนบท เป็นคนผู้ช่วยกล้องด้วย แล้วก็ เป็นคนให้เสียง voice over แล้วก็ตัดต่อด้วย คือทำมันทุกอย่างเลยเพราะอยากทำมาก ทำอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งอยากทำอย่างอื่นแล้ว ก็มาทำรายการวิทยุ มาทำ Night Spot นี่แหละ มาเป็น copywriter เฮ้ยเราเรียนสายทีวีแล้วลองมาสายวิทยุบ้าง ทำ copywriter Night Spot เที่ยงปุ๊บไปหา sound engineer ของของ Night Spot เนี่ยบอกน้าสมน้าสมช่วยสอนหน่อยทำ turntable ทำยังไงอะไรยังไง อยากรู้อยากจัดรายการวิทยุ ทำมาสักพักก็มาทำหนังสือต่อ มีคนชวนมาเป็นบกหนังสือ ก็เป็นอีกไม่เคยทำก็อยากทำก็ไปอีก ทำหนังสือนี่แหละเป็นจุดเปลี่ยน เพราะว่าได้มาสัมภาษณ์พี่เต๋อพี่เต๋อจำได้ว่าเอ้ยเคยมาเจอกันไอ้เด็กคนนี้เคยเจอที่ศรีสยามก็ถามว่าเอ้ยทำไงทำอะไรอยู่ ตอนนั้นไม่รู้ว่าอะไรดลใจก็บอกพี่ว่าเออทำหนังสือแล้วก็อยากเขียนเพลงครับ พี่เต๋อก็เลยเอ้ยมาสิงั้นมาลอง อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นผมผมถือเป็นโอกาสที่ผมจะไม่ลืมว่านั่นแหละคือจุดที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้ในในปัจจุบันนี้ พี่เต๋อก็บอกอ้าวโอเคเข้ามาลองดูมาลองฝึกดูก็พาไปหาพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค บอกเนี่ยมีน้องมาอยากลอง พี่ดี้ก็ใจดีมากก็ให้เข้ามาตอนนั้นพี่ดี้เปิดเป็นคลาสสอนนักแต่งเพลงเพื่อจะได้หาคนทำงานแต่คลาสเนี่ยเขาสิ้นสุดไปแล้วพี่ก็เลยไปไปเหมือนกับไปนั่งเป็นเด็กหลังห้องเขาประชุมกันก็ไปนั่งดูไปรับ demo เพลงมาหัดลองเขียนดูก็ เรียนแบบครูพักลักจำมาตลอดตรงนั้นแต่นั่นนะคือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาในวงการนี้ พอเข้ามาเป็นคนทำเพลงที่เป็นอาชีพแล้วเนี่ย เอ่อเพลงที่เขียนเนี่ยมันต่างกับเพลงที่เราเขียนจีบสาวแน่นอนเพราะว่า มันเหมือนกับทำอาหารอะ อาหารที่เราทำทำเองอยากทำเองเพื่อ ไปให้คนที่เราชอบเป็นการส่วนตัวกับอาหารที่เราทำเมื่อเราทำอาชีพประกอบอาหารขายร้านอาหารตามสั่งเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน ทำธุรกิจเนี่ยต้องบอกก่อนเพราะว่าคนชอบรู้สึกว่าคำธุรกิจเป็นคำที่ที่เลวร้ายจริงๆมันไม่ใช่ ธุรกิจก็คือการประกอบอาชีพการ do for living นั่นเองนั่นคือการทำเพลงเป็นอาชีพทำเพลงให้คนอื่น ได้ฟังทั่วๆกัน ความต่างกันก็คงมีเรื่องของการทำเพลงตามกลุ่มผู้ฟังเออใช้คำพูดอย่างนั้นดีกว่า ทำเพลงให้จีบจีบสาวเนี่ยกลุ่มผู้ฟังเราคือสาวคนนั้น แต่ทำเพลงเป็นอาชีพเนี่ยกลุ่มผู้ฟังเรากว้างกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่ากลุ่มกว้างนั้นเนี่ยเขาอยากฟังเพลงแบบไหน แต่ความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งแน่ๆก็คือการทำเพลงให้ดีที่สุด การปรับตัว ในช่วงแรกๆที่มาเขียนเพลงเนี่ย เอ่อ เยอะเหมือนกันเพราะว่า จากที่เราเคยเขียนเพลงเอาตามตามใจชอบเนี่ยเพราะฉะนั้นหลักการอะไรเนี่ยมันก็จะจะตามใจชอบไม่มีใครมาชี้ถูกชี้ผิด แต่เมื่อทำเพลงเป็นเป็นกิจลักษณะแล้วทำเพลงให้คนกลุ่มกว้างเขาฟังแล้วทำเพลงที่มันเป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วเนี่ย ความเคยชินเก่าๆเนี่ยมันต้องถูกจัดระเบียบเพราะฉะนั้นการปรับตัวเนี่ยมันมีแน่นอนสำหรับคนที่ที่จากไม่มีหลักการเลยมาเป็นหลักการจากไม่มีวิชาความรู้เลยไม่มีวิชา มันก็เหมือนกับการเรียนแรกๆอ่ะที่จะยากแต่พอทำไปสักพักกันเนี่ยเราเริ่มชินแล้วว่าอ๋อคือแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นปกติเราแล้ว
ติดตาม The Tips ทิปดนตรีดีๆ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าฝึกฝนได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง gmmmusic บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี หากมีปัญหาเรื่องของดนตรีก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ